ผมบาลาลาบาสครับ
ผมเก่งโซกูดครับ เราพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการแฟนพันธุ์แท้ครับ
แฟนพันธุ์แท้ครับ
ว่าครับคุณบาสวันนี้เราจะมาอะไรกันดี
วันนี้เรามีโจทย์เรื่องเกี่ยวกับบัญชีครับ
เรามีแขกรับเชิญใครบ้างครับคุณบาส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปออกไปคุณต่อ
อ่าพบกับคนแรกครับฟอร์ดน้ำเดียวครับ
สวัสดีครับผม ครับคนต่อไปครับน้องเต้ผ่านตลอดครับ
อ่า แล้วหัวหน้าทีมของเรานะครับผม คุณเป้มือทองครับ
เป็นคอ เชิญนั่งครับ
เชิญนั่งเลยครับผม ประจำที่เลยนะครับ นี่ก็เป็นทีม A นะครับ
โอเคครับออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาไปแนะนำตัวพี่ก่อน
ผู้แข่งขันกลุ่ม B เชิญนั่งครับ
ผู้แข่งขันท่านแรกครับ แนะนำตัวหน่อยครับ คนแรกครับคุณมะนาวครับ คนที่สองน้องจ้าจ๋าครับ
และคนที่สามครับ
คนที่สามนะครับน้องแพมแพมในการแข่งขันของเรานะครับคุณบัส
มีอยู่ว่าเราจะให้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมนะครับ ยกมือขึ้น ใครกดปุ่มเป็นทีมแรกนะครับ ได้มีโอกาสตอบก่อน
แน่นอนเลย
แต่ถ้าทีมนั้นตอบผิดนะครับ จะเป็นยังไงครับคุณเก่ง
เป็นไงครับคุณบัส
เสียคะแนนให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
อ๋อ
เกมเรานี้อาจจะพลิกได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
ครับ เราไปเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่า
ดีครับวันนี้ เราถึงเวลาจริงแล้ว วิชาบัญชีของเรา กับคำถามบัญชี
ข้อที่หนึ่ง บัญชีมีกี่หมวด
ใครตอบได้
ช่วยตอบที
ฟังกติกาเข้าใจ รู้เรื่อง เตรียมตัว กดครับ
ฝั่งนี้ครับกลุ่ม A ครับ เป็นคนแรกก่อนนะครับ ผมให้เวลาคิดสองวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง
รายรับกับรายจ่ายครับ
ขอค้านค่ะ
เชิญครับ
บัญชีมีห้าหมวด
มีหมดอะไรบ้างครับ
สินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ ค่าใช้จ่าย
มั่นใจนะครับ
มั่นใจนะครับมั่นใจครับ
มั่นใจค่ะ
ตึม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  ถูกต้องนะครับ เย้
จบไปนะครับกับคำถามข้อที่หนึ่ง เราจะเข้าถึงคำถามข้อที่สองกันได้หรือยังครับ
คุณซอคัสครับ
เข้าสู่คำถามข้อที่สองเลยครับ
ครับผมสินทรัพย์หมายถึงทรัพยากรที่อยู่ในการควบคุมของกิจการ
ตอบมาครับสองตัวอย่าง
เช่น
อะไร
ใครตอบได้
ช่วยตอบที
ทุกคนพร้อม ตอบได้ช่วยตอบที ยกมือ กดครับ
ทีม B ได้ตอบก่อนครับ
เชิญครับ
มีสองตัวอย่างนะคะ มีที่ดินแล้วก็เงินสด
ครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
ว่าไงครับพี่บาส
ไม่มีค้านนะครับ ไม่มีครับ
ว่าไงครับ เป็นคำตอบที่
ที่ ถูกครับ
ถูกต้องครับ เย้ ครับผมคุณบาสเรามาลงคะแนนกันดีกว่าครับ
สรุปคะแนนเลยนะครับทีมฝั่ง A ครับได้ไปหนึ่งคะแน
เย้ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
น หนึ่งคะแนน
ทีมฝั่งนี้นะครับ
ได้กี่คะแนนครับคุณคุณเกิด
ได้สามคะแนนครับผมตบมือ
และผู้ชนะของเราวันนี้นะครับเป็นทีม B นะครับสัปดาห์หน้าเราเป็นโจทย์ข้ออะไรติดตามกันได้นะครับ
ขอเสียงให้ทีมบีหน่อย